รสเผ็ดของอาหารไทยมีประโยชน์เยอะจริงๆ เพื่อนๆที่ชอบทานอาหารไทยเนี่ยจะรู้ดีว่าอาหารไทยหลายชนิดมีรสเผ็ด เช่นแกงส้ม ส้มตำต้มยำน้ำพริก ถือเป็นรสชาติที่คู่ครัวไทยมาช้านาน วันนี้หลีจะพามาดูว่ารสเผ็ดในอาหารไทยเนี่ยมีประโยชน์อะไรบ้าง 1. ช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญในร่างกาย เพราะความเผ็ดร้อนของพริกทำให้เราหลั่งเหงื่อออกมา เพื่อคลายความร้อน เราจะเห็นว่าหลายคนที่กินเผ็ดมักเหงื่อออกซกๆเลยค่ะ 2. ช่วยระบบทางเดินหายใจ เพื่อนๆทราบไหมคะว่าสารแคปไซซินที่อยู่ในพริก ช่วยลดการคัดจมูก ลดน้ำมูกในระบบทางเดินหายใจ 3. ช่วยเพิ่มรสชาติให้กับอาหาร อาหารไทยที่มีรสเผ็ดร้อน เช่นต้มยำอาหารประเภทยำแกงเผ็ดต่างๆ ก็มีส่วนช่วยที่ทำให้รู้สึกอยากอาหารหรือทานได้มากขึ้น 4. ช่วยให้สดชื่น กินรสเผ็ดที่มีพริกเป็นส่วนประกอบ สารแคปไซซินในพริกจะช่วยให้ร่างกายหลั่งเหงื่อออกมามากทำให้ร่างกายผลิตสารเอนโดรฟินทำให้ร่างกายสดชื่นกระปรี้กระเปร่าอีกด้วย เพื่อนๆฟังตรงนี้อาจจะมีคำถามว่า แล้วกินเผ็ดมีโทษกับร่างกายอะไรบ้างคำตอบก็คือมีค่ะ ติดตามคลิปหน้านะคะ ความรู้สุขภาพดีๆมีเยอะแยะชอบไหมคะ ฝากกดหัวใจกดติดตามบาย